ไอ้หนีก็ะหักกระจงมาตั้งต้นแต่ว่า no น้องแงเหมือนกับไม่ใส่อยากให้เจ้าลองมาทอนใจเอิ้นขอกบไปสิบปเปร์เซ็นให้น้องเพียงแต่เจ้าสวนทางไอ้ก็ขึ้นไปตายเจ้านางงามเลือนล้ายไอ้ก็จงได้ป้อเจ้านางงามเกินไปจบหัวใจไอ้ไปก็ฝากไว้สิได้ป้อนน้องหักไอ้มเีเต็มห้อยเจ้าบสต้องมาให้ไอ้เขาจงจะจุดสิบป่อเอาปู่ไตสิขอ สิบอกยัได้ครั้งนังนันนั้นมีใจไอ้สิคือสิมีให้ทุกทุกวันไอ้ก็ฟันถึงเจ้าหันตันปากและมันล้มถึงเจ้าถึงแม้นเจ้านั้นสิมีเพียงเขาไอ้บอกเลยไอ้ก็ตามบ่เศาถ้ามือเจ้านั้นไปเลิกกับเขาอย่าบกคัดแลยมีเพียงสองเฮาจุวดูแลและบอกให้เจ้าเงาไอ้จะทักทุกแลงและเศร้าก็แค่เจ้านั้นไปเลิกกับเขา และความหักเหมือนจะเป็นขอเงเฮาเขาเพ่งเจ้าเฝ้าไปและกับเขาอาจจะเฮ็ดให้เจ้าลังเขาจะโบเฮ็ดให้เจ้าต้ององเราเจ้าโบต้องไม่เรื่องขให้เมื่อสีเขาเขาให้เขขหจ้าหันมาหักกับเฮาเขาให้ลืมเขาแล้วโบต้องโศกเศร้าเป็นความหักที่แสงอ่อนวันที่ไอ้นี่จะให้เจ้านั้นเ <S S 3> จ,จ้า,จาก็ต้องกังวลก็ไว้ไว้นั้นจะชินเจ้าไป มีวันที่จะถึงจะไปอย่าให้เจงนั้นมาลบเสียใจและไอ้นี่จะบอกให้เสียใจโบอยากให้เสือตียากคินมาล,งลอ,อ,องเอรอองพราะว่าไอ้นี่ฮักเดียวเดาน้องเจ้าบอกต้องยานซีได้เป็นที่ผมว,ว่าทั้งใจไอ้นั้นมีเพียงน้องขอแค่เจ้านั้นมาลองหักกันไอ้ขอสัญญาจะบอกให้มันพังแต่ว่าตอนนี้ทั้งใจเจ้ามีมันไอ้กะเล่เป็นคนบอสำคัญ ไอ้น no oh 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 no. ี่ก็ฮักขับเจ้ามาตั้งตันแต่ว่าน้องงามเงินขับใส่อยากให้เจ้าลองมาสนใจต้องขับกข้าไปสิบบรเเ็ดให้เงาเพียงแต่เจ้าสวนฉันไอก็กลางปางตายเจ้านางงามเละละลายไอ้ก็จงได้ดป้อจงนั่งงามเกินไปจบหัวใจไอ้ไปข้าฝากไว้สิเดี๋ยวน้องคุนคู่หวานไหนกับฝันถึงเจ้าให้เป็นภาพมันวนทั้งฉันเจ้าถึงมันเจ้ามันสิมีเพียงเขาไอ้บอกเลยไอ้ก็ เ้าหนันไปเล็กกับเขาอยากบอกฮักและมีเพียงสองเฮาจะทุเลแลวบอกให้จ้งงงงงงองมองเราไอจะทักทุกแรงและเศร้าเขาแค่เจ้านันไปเลยกกับเขาและความฮักนั้นจะเป็นของเฮาเขาขเพียงเจ้าเฝ้าไปเลยกกับเขาไอาจะเหตให้เจ้าลืมเขาจะโผยเห้ให้เจ้าต้องมองเงาเจ้บาบ่ต้องเมินขอให้มังสิเขาขให้เจ้า ขอให้ลืมเขาและบม่ต้องโศกเศร้า